18 กันยายน น่าจะเป็นวันดีของเหล่านักนิยมเบียร์ เพราะเขาถือว่าเป็นวันแห่งการดื่มเบียร์ ซึ่งมีการวิจัยพบว่ารสชาติของเบียร์ช่วยกระตุ้นสารแห่งความสุขในสมองของเราได้ โดยนักวิจัยจาก Indiana University School of Medicine สหรัฐอเมริกา ได้ลองให้ผู้ชาย 49 คน ชิมเบียร์แบบไม่มีแอลกอฮอล์ กับการดื่มเครื่องดื่มเกลือแร่ เมื่อเทียบกับการหลั่งสารโดปามีนในสมอง ซึ่งเป็นสารที่ช่วยเพิ่มความรู้สึกดี มีความสุขให้กับเรา พบว่าผลที่ได้ ผู้ชายที่ดื่มเบียร์แบบไม่มีแอลกอฮอล์นั้น มีการหลั่งของสารโดปามีนในสมองมากกว่าอย่างมีนัยสำคัญ แม้จะไม่มีการมึนจากแอลกอฮอล์เลยก็ตาม นั่นก็คือเราสามารถมีความสุข สนุกสนานได้ แม้เบียร์ที่ดื่มจะไม่มีแอลกอฮอล์เจือปนเลยก็ตาม แต่อีกหนึ่งด้าน นักวิจัยก็มองว่า การที่สารโดปามีนในสมองของเราตอบสนองต่อรสชาติของเบียร์ได้ นั่นอาจเป็นเพราะคนคนนั้นมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคพิษสุราเรื้อรังได้ด้วย ประมาณว่ากินบ่อยจนสมองจำได้ว่ารสชาติแบบนี้ อารมณ์แบบนี้ต้องหลั่งสารโดปามีนออกมา สำหรับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ยังคงเป็นอะไรที่เบาได้ก็เบา เลิกได้ก็เลิกนะครับ